สวัสดีวันนี้มาพบกับผม Thanchanit เก้าสิบเก้า เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนเมื่อประมาณสี่ปีที่ผ่านมาคุณต้นทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดแล้วได้ไปรู้จักกับพวกรุ่นพี่ที่เป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานอยู่ในแผนกเดียวกัน ทุกคนตกลงกันว่าจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งหลังจากเลิกงานก็ได้ไปซื้อของเตรียมไว้ตอนเช้าก็ออกเดินทางไปด้วยกันทั้งหมดสี่คนรุ่นพี่สามคนชื่อคุณอ้อยคุณโหน่งและคุณพลพอไปถึงที่อ่างเก็บน้ำก็ได้เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าสามารถค้างคืนได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่า ค้างไม่ได้ครับเพราะว่ากลางคืนมันอันตรายเจ้าหน้าที่มีไม่เยอะ คุณต้นและรุ่นพี่ก็เดินกันเข้าไปในอ่างเก็บน้ำจนไปถึงที่โล่งที่โล่งไว้สำหรับให้คนตกปลาช่วงนั้นก็จะมีคนอยู่เยอะพอสมควรแต่คุณต้นกับรุ่นพี่ก็ตั้งใจไว้ว่าจะค้างอยู่ที่นี่หนึ่งคืนอยู่แล้วก็เลยเดินลึกกันเข้าไปในป่าจนไปเจอตลิ่งเล็กๆเป็นพื้นที่โล่งที่โล่งด้านหลังเป็นป่าทึบเลยออกไปอีกหน่อยมีเรือเก่าๆลอยอยู่ในน้ำข้างขอบตลิ่งทั้งหมดจึงเลือกที่จะปักหลักอยู่แถวๆบริเวณนี้คุณต้นกับรุ่นพี่นั่งตกปลาไปจนถึงช่วงหัวค่ำก็ได้ทานข้าวกันปกติจนเวลาประมาณตีหนึ่งคุณอ้อยเกิดปวดปัสสาวะจึงเดินเข้าไปในป่าหายไปประมาณห้านาทีทุกคนก็ได้ยินเสียงคุณอ้อยกรีด คุณโหน่งจึงรีบวิ่งเข้าไปดูแล้วสักพักก็กลับออกมาพร้อมกับคุณอ้อยคุณอ้อยบอกว่ามีคนแอบดูอยู่ตรงต้นไม้ข้างๆตลิ่งบริเวณใกล้ๆเรือลำนั้นทุกคนจึงได้ส่องไฟฉายเข้าไปดูแล้วตะโกนออกไปว่าใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบกลับมาจึงตะโกนออกไปอีกรอบใครอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งฝ่าดงหญ้าเข้าไปในป่าทุกคนตกใจมากจึงส่องไฟให้สว่างไปทั่วบริเวณ จนเวลาผ่านไปสักพักพอเห็นว่าไม่มีสิ่งไหนขยับเขยื้อนคุณต้นกับคุณพลจึงลองเดินเข้าไปดูแต่ก็ไม่เจออะไรจึงเดินกลับออกมาทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรจึงนั่งตกปลากันต่อแล้วคุณต้นก็สังเกตเห็นเรือเก่าๆมันลอยออกไปจากข้างๆตลิ่งทั้งที่ทั้งที่ไม่มีลมพัดทุกคนจึงนั่งมองแล้วต่างก็แปลกใจคุณโหน่งจึงกระโดดลงไปในน้ำแล้วลากเรือกลับเข้าตลิ่งเพราะมันจะเกะกะตอนตกปลาแต่หลังจากผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมงเรือลำนั้นก็ลอยออกมาอีกทุกคนเริ่มเอะใจคุณต้นก็เริ่มคิดว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะคุณอ้อยก็บอกว่าเห็นคนอยู่แถวแถวนั้นทุกคนจึงช่วยกันสอดส่องดูว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า เรือนั้นก็ค่อยๆลอยออกไปไกลจากตลิ่งเรื่อยๆจนพ้นเงาของต้นไม้ใหญ่แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาที่เรือเห็นเป็นลักษณะเงาดำเงาดำของคนตัวใหญ่ที่ยืนอยู่บนหัวเรือเก่าๆลำนั้นทุกคนต่างตกตะลึงและเงียบกริบมองไปยังเรือลำนั้นกันเป็นตาเดียว คุณต้นเพ่งมองฝ่าความมืดเข้าไปก็เห็นเงานั้นเคลื่อนไหวเอ็นตัวไปมาอยู่บนเรือก็รู้สึกขนลุกเย็นวาบไปทั้งตัวจึงส่องไฟไปดูอีกครั้งแล้วตะโกนถามออกไปว่า ใครอยู่ตรงนั้นครับ แสงไฟจากไฟฉายส่องไปกระทบกับเรือ เห็นเป็นเรือไม้เก่าๆดำๆกลับมองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่บนเรือแต่ยังคงเห็นเป็นลักษณะเงาดำเงาดำใหญ่ๆโยกไหวตัวไปมาช้าๆคุณอ้อยคลานหนีเข้าไปในเต็นท์คุณโหน่งกับคุณพลจึงลุกขึ้นมาช่วยกันส่องไฟฉายไปที่เรือแล้วอยู่ๆเงาดำที่อยู่บนเรือก็หายไปแล้วเรือก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ทุกคนช่วยกันส่องดูบนผืนน้ำรอบๆบริเวณเพราะกลัวว่าคนที่อยู่บนเรือจะกระโดดลงน้ำแต่ก็ไม่เห็นอะไร คุณโหน่งจึงใช้เบ็ดเหวี่ยงตะขอเข้าไปที่เรือเพื่อที่จะดึงเรือกลับเข้ามาเหวี่ยงไปประมาณสามรอบก็เกาะเรือได้แต่เรือกลับลอยหนีออกไปอีกทางคุณโหน่งพยายามดึงจนสายเอ็นหมดทั้งม้วนแต่ดูเหมือนจะดึงเอาไว้ไม่อยู่เลยต้องตัดสายเอ็นทิ้ง เรือลำนั้นก็ค่อยๆลอยห่างออกไปในความมืดคุณต้นฉายไปส่องไปดูอีกครั้งก็เห็นเงาของผู้ชายกลับมาอยู่บนเรือแล้วยืนโยกตัวไปมาทุกคนต่างไม่พูดอะไรกันช่วยกันเก็บของแล้วเข้าเต็นท์นอนทันที คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากจนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแหวกน้ำเข้ามาใกล้ๆกับตลิ่งตรงจุดที่กางเต็นท์อยู่แต่ทุกคนก็ไม่กล้าออกไปดูและต้องรอจนรุ่งเช้าถึงจะกลับออกไปได้เพราะเจ้าหน้าที่จะปิดประตูอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ในตอนกลางคืน รุ่งเช้าคุณต้นและรุ่นพี่ก็กลับออกมาและได้ไปคุยกับแม่ค้าแถวแถวหน้าอ่างเก็บน้ำแม่ค้าบอกว่าจะไปนอนทำไมไม่มีใครเข้าไปแถวนั้นหรอกแต่ก่อนมันจะมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งประมาณสิบหลังคาเรือนได้มั้งแต่ตอนนี้มันร้างไปแล้วอยู่ลึกเข้าไปจากตรงนั้นอีกมันไม่มีถนนตัดผ่านถ้าจะไปต้องใช้เรือ คุณต้นและทุกคนจึงได้รู้ว่าเรือเก่าๆลำนั้นมันพยายามจะลอยไปทางหมู่บ้านร้างคุณต้นจึงถามถึงประวัติของหมู่บ้านร้างที่นั่นแต่แม่ค้าก็ตอบกลับมาว่าป้าพูดมากไม่ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด